สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาอยู่ที่ท่าเรือราชวงศ์นะครับ ท่าเรือแห่งนี้ก็เป็นท่าเรือเก่าแก่ของกรุงเทพอีกท่าเรือหนึ่งนะครับ ในอดีตสมัยที่การขนส่งทางบกยังไม่เจริญ ก็ได้ท่าเรือแห่งนี้แหละครับ ในการขนส่งสินค้า ในการกระจายสินค้าไปสู่จังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชลบุรีจันทบุรีหรือสุราษฎร์ธานี ก็ได้ท่าเรือแห่งนี้แหละครับ ปัจจุบันนี้ก็ลดบทบาทลงเหลือเพียงแค่เป็นท่าเรือข้ามฟากไปยังฝั่งตรงข้าม คือฝั่งท่าดินแดงเท่านั้นเอง นี่ก็บรรยากาศบริเวณด้านหน้าของท่าน้ำราชวงศ์นะครับ มีรถตุ๊กๆมารอรับผู้โดยสาร ด้านขวามือนี้ก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ติดกับท่าเรือเลย ท้องฟ้าวันนี้รู้สึกจะมืดครึ้มนะครับ ฝนใกล้จะตกแล้วครับ เดี๋ยวไปชมทัศนียภาพของลำน้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เรือข้ามฟากกันนะครับ มีร้านค้าร้านขายอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านนี้เป็นร้านขายต้มเลือดหมู ขายก๋วยจั๊บ โป๊ะท่าเรือถัดไปนั้นก็เป็นท่าเรือสำหรับเรือด่วนเจ้าพระยา ตึกสูงๆด้านโน้นก็เป็นฝั่งธนบุรีแล้วนะครับ ก็มีอาคารสูงอยู่หลายที่เหมือนกัน เรือลากจูงนะครับ เป็นเรือบรรทุกหนักเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ไม่ทราบว่าเขาขนสินค้าอะไรเหมือนกัน เรือกำลังเข้ามาเทียบท่าฝั่งราชวงศ์แล้ว มีทั้งคนกำลังขึ้นจากเรือแล้วก็คนกำลังจะลงเรือ ช่วงนี้ชมอาคารบ้านเรือนและทัศนียภาพของลำน้ำเจ้าพระยากันเลยนะครับ สะพานที่รถข้ามเห็นอยู่ไกลๆโน้นก็เป็นสะพานพระปกเกล้า ที่เป็นสะพานคู่ขนานกับสะพานพุทธ มาถึงแล้วท่าดินแดง ฝั่งราชวงศ์ก็มีเรือ ด่วนเจ้าพระยานะครับกำลังเทียบท่า ผมจะเดินออกไปนอกท่าเรือฝั่งท่าดินแดง ไปชมบรรยากาศหน้าท่าเรือฝั่งท่าดินแดงกันด้านนอกนะครับ ด้านนอกฝั่งท่าดินแดงนี้ก็มีรถตุ๊กๆเช่นเดียวกันนะครับ มารอรับผู้โดยสารอยู่ รวมทั้งมีรถเมล์สาย ยี่สิบ นะครับ ด้านซ้ายมือที่จอดอยู่นี้เป็นรถร้อนนะครับ สาย ยี่สิบ ส่วนรถปรับอากาศอยู่ด้านหน้าสีฟ้าๆโน่น สาย ยี่สิบ นี่ก็วิ่งระหว่างท่าดินแดงกับพระประแดงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ในฝั่งท่าดินแดง ผู้คนอาจจะดู ไม่ คึกคักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ที่โควิดรอบสามกำลังมาแรงเลย ร้านค้าบริเวณนี้ก็ปิดกันเงียบเลย ปิดกันตายเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนกันแทบทุกแห่งแหละครับ เพราะว่าในช่วงที่โควิดกำลังมาแรงอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าออกมาซื้อข้าวซื้อของกัน ทำให้เศรษฐกิจของเราก็ อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ด้านขวามือของท่าเรือนี้ก็มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ